ว้าว มีน้ำพุด้วย Amazing หาดคำ ท่วมแล้วจ้า บ้านฉันน้ำท่วมแล้ว หมานแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์น้ำนะครับ ที่แถวบ้านผมเองริมโขงหาดคำนะครับ ตอนนี้น้ำได้เอ่อขึ้นมาแล้ว แต่มีข่าวดีนะครับเพราะมวลน้ำจากภาคเหนือลดลงนะครับ แต่ตอนนี้ท่วมแล้วก็มาเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างนะครับ ตรงที่ผมไปวิ่งออกกำลังกายทุกวันไปปั่นจักรยานนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ดูเลยครับนี่ครับ ข้างหลังก็คือเป็นถนนนะครับ แต่ตอนนี้เป็นลำคลองไปเรียบร้อยนะ จากสถานการณ์น้ำปีที่แล้วว่าท่วมหนักนะครับ ปีนี้มาเร็วนะครับ ด้วยความธรรมชาติของแม่น้ำโขงณปัจจุบันมันไม่เป็นธรรมชาติโดย 100% นะครับ เพราะว่าที่ฝั่งสปป.ลาวและจีนทำเขื่อนนะครับ ช่วงไหนที่ฝนตกแรงนะครับ เขาก็จะ ปล่อยน้ำมาเยอะ เพราะนั้นน้ำของเราก็จะเอ่อล้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังครับ นี่ เพราะนั้นเขตระดับน้ำโขงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 14 เมตร 14 เมตรนะครับ ความลึก แล้วก็ตอนนี้ล้นเข้ามาที่ทำกินของชาวบ้านเรียบร้อยนะครับ ดูครับเป็นทะเลสาบ ข้างล่างเป็นทะเลสาบเรียบร้อย ดูครับ แยกไม่ออกนะครับว่าตรงไหนคือน้ำโขง นี่ ใช้รถ ATV ขี่ลงมานะครับ ตัวรถก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับตอนนี้มอเตอร์ไซค์ก็จะไม่กล้าเข้ามานะ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็น ที่ทำกินของชาวบ้านนะครับเป็นที่ปลูก เกษตรต่างๆนะครับปลูกผักท่วมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถอยู่บนคลองน้ำ <laughs> เราคือเรือบก เดี๋ยวครับ ตรงนี้ไม่รกนะครับเป็นทะเลสาบเรียบร้อย <laughs> แต่ตรงนี้ ไม่มีที่ออกกำลังกายแล้วนะครับตรงนี้สถานการณ์เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ติดตามมามวลน้ำจากภาคเหนือนะครับตอนนี้ เริ่มลดลงนะครับไหลมาที่ตัวจังหวัดเลยนะครับดูข่าวเมื่อเช้าเริ่มลดลงนะครับตอนนี้แต่ว่ามวลน้ำมวลใหญ่กำลังไหลเข้ามาที่ตัวหนองคายเพราะนั้นก็จะเอ่อล้นก็ข่าวดีถ้าไม่มีมวลน้ำหรือฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะครับน้ำตรงนี้ก็อาจจะลดลงนะครับก็อาจจะลดลงแต่ดูแล้วก็ ปีนี้มาเร็วกว่าทุกปีนะครับนี่ผมกำลังยืน ข้างหลังผมก็คือเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เมื่อวานผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับยังต่ำกว่าระดับตลิ่งอยู่ที่1เมตรนะครับแต่ตอนนี้ล้นมาเรียบร้อยก็แสดงว่าวันนี้คืนนี้น้ำมาเยอะมากนะครับ ใครอยากเล่นเจ็ตสกีมาเลย <laughs> นะครับเอามาลงได้นะครับ นี่เป็นช่องทางของน้ำที่ไหลล้นเข้ามานะครับการไหลมาของ น้ำไม่ใช่มาแต่น้ำนะครับดูเป็นกาแฟเลยเขาจะเอาดินมาด้วยนะครับ เขาจะเอาดินมาด้วย ดูครับผม ไหลรุนแรงมาก โอเค เรามีที่เล่นน้ำแล้ว จากวิกฤตของน้ำโขงนะครับในช่วงวิกฤตเราก็มีโอกาสนะครับผมเป็นโอกาสแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ นี่เลยครับผมก็เวลาน้ำมานะครับปลาก็จะมาด้วยช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีของชาวประมงพื้นบ้านนะครับสำหรับการหาปลานะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนนะครับไม่ใช่แม่น้ำโขงนะครับนี่ ตอนนี้อยู่เป็นที่สวนนะครับกำลังหาปลาเราไปดูกันว่า บ่าวดอนคนโก้จะหมานไหม <laughs> นี่ได้ปลามาแล้วนะครับ เป็นมองเล็กนะครับเพราะว่าปลาที่ขึ้นมาก็จะตัวไม่ใหญ่นะครับผม อุ้ย อุ้ยอุ้ยตอนนี้ได้แล้วครับ ตอนนี้กำลังได้แล้ว ตัวใหญ่แล้ว <laughs> นะฮะ ติดต่อหมานไม่หมานเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นี่โอ้เดี๋ยวมดกัด นะครับตอนนี้มดนะครับสัตว์ต่างๆก็จะขึ้นมาเยอะนะครับผมเต็มคอผมแล้วตอนนี้นี่ ตัวใหญ่ไหมหมานไม่หมานอยู่นี่ครับผม อันนี้เรียกปลา ขาวนะครับผมปลาตระกูลปลาอะไรนะพี่เนี่ย ปลาขบปลาขาวนะครับตระกูลเดียวกันนี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับอันนี้อร่อยมากนะเพื่อนๆนะนี่อันนี้โลเท่าไหร่พี่150นะครับเนี่ย นะครับสดๆขายตรงนี้เลยใครสนใจสั่งมาเลยครับตอนนี้กำลังได้นะครับตัวนี้น่าจะโลกว่าไหมพี่เนี่ย โลกว่านะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจอง <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้เดี๋ยวผมให้ดูครับผมอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่กล้าจับไว้เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวผมจับตัวที่มันตายนะครับนี่ปลากดนะครับปลากดเหลืองนะครับตัวกำลังพอปิ้งย่างอร่อยนะครับเนี่ยต้มยำอร่อยนะครับตัวนี้แต่ว่าได้เยอะไหมเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับผม ดูปลากด นี่ครับ ดูพอได้นะครับพอได้ป่น <laughs> พอได้ป่น นี่ครับตอนนี้ได้ปลาขาวนะครับ ตัวกำลังพอลาบแซบด้วยเนี่ย ผมจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับที่ผมไป สุดเขื่อน ของหมู่บ้านนะครับที่ผมไปวิ่งออกกำลังกายไปสุดเขื่อนทุกวันนะครับตรงนั้นจะโล่งกว่านี้เพราะว่าเขื่อนเป็นเขื่อนใหม่ นะครับแล้วก็ไปดูว่าน้ำที่เข้าไปตรงโน้นจะเยอะไหมนะครับแต่ตรงที่ผ่านมาน่าจะเป็นจุดที่ต่ำนะครับเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับที่ลงไปนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ข้างหลังผมครับจะสุดเขื่อนของหมู่บ้านนะครับตรงที่ผมมาออกกำลังกายทุกๆวันนะครับตอนนี้เป็น <laughs> คลองเรียบร้อย <laughs> เป็นถนนที่น้ำล้นมาเรียบร้อยนะครับส่วนแม่น้ำโขงระดับตรงนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ นี่เลยครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ มากับน้ำโขงเราก็สงสารและเห็นใจน้องๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ ไส้เดือนนะครับใครที่อยากได้ไส้เดือนนะ มาเก็บ ไปให้ไก่หรือมาเก็บไปใส่ ที่ของเรานะครับเพื่อที่จะให้มันบำรุงดินนะครับ เยอะเลยนะครับเนี่ย ส่วนตรงโน้นครับ นี่ เป็นทะเลสาบย่อมๆไปเรียบร้อยนะครับเป็นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวครับ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นระดับน้ำโขงกันนะครับวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับเพราะว่าห่วงบ้านด้วยนะครับอยู่บ้านด้วยนะครับ25นะครับก็ว่าวันน้ำนะครับมวลน้ำที่มาจากเหนือนะครับจะเคลื่อนมาสมทบอีกถึงวันที่26นะครับถ้าไม่มีมวลน้ำหรือไม่มีฝนตกลงมาอีกก็คาดว่าฝนจะลดลงนะครับโอเคครับเดี๋ยวผม มาถ่ายให้เพื่อนๆอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าระดับน้ำจะเท่าปีที่แล้วไหมนะครับแต่เขาบอกว่า ปีนี้น่าจะเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะครับผมก็ลุ้นกันครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ